สวัสดีครับ พบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้นะครับ ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขา กาญจนาภิเษกวันนี้ผมอยู่กับสุดยอดรถครอบครัวที่หลาย ๆ ท่านน่าจะตามหากัน รถที่ผมเอามารีวิววันนี้จะเป็น Honda Freed หนึ่งจุดห้า E คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์นะครับ เพียง เก้าหมื่น เท่านั้น ไมล์แท้ ๆ เก้าหมื่น กิโลนะครับสำหรับราคานะครับ สบายกระเป๋าสุดๆ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ใครหาอยู่ผมแนะนำนะครับ รีบเลยนะครับ สภาพนี้นะ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่สภาพเดิมๆ ยังไม่เก็บอะไรเอามาให้ดูแบบจะๆเลยว่ามาตรฐานการคัดรถเข้าใหม่ของวิสารออโต้คาร์เป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวคลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะมีสีดำมาให้ดูด้วยนะครับ วันนี้ดูสีขาวไปก่อนนะครับ ตามมาดูกันเลยครับว่าเจ้า Honda Freed คันนี้ มีฟังก์ชันอะไรและใหม่ขนาดไหน ตามผมมาเลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม
มาครับมาเริ่มที่หน้าตัวรถกันเลยนะครับผมด้านหน้าตัวรถนะครับกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมสามชั้นพร้อมโลโก้ Honda นะครับผมถัดมาเลยนะครับผมไฟหน้าคันนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector หรือว่า Halogen นั่นเองนะส่วนด้านล่างเนี่ยไม่มีไฟตัดหมอกแล้วก็ผมก็ไม่เห็นที่สำหรับติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมด้วยนะครับผมแต่ make sense ได้ว่ามันเป็นรถครอบครัวใช่ไหมใช้ในเมืองใช้วิ่งออกต่างจังหวัดบ้างอาจจะไม่ได้แบบขึ้นเขาหรือว่าไปอยู่ตามที่ที่หมอกลงนะไฟตัดหมอกก็ ใช้จริงๆเนี่ยก็เวลาที่หมอกลงจัดๆเท่านั้นนะครับผมสภาพทั่วไปไม่จำเป็นต้องใช้นะครับถัดมามาดูกันที่ล้อดีกว่า มาล้อแม็กคันนี้จะเป็นล้อแม็ก two-tone จากโรงงานนะครับผมขอบ สิบห้า ซีรีส์ยางจะเป็น หนึ่งแปดห้าหกห้า อาร์ หนึ่งห้า ยางนะครับสภาพดอกยางลึกมากใช้ได้อีกผมมองด้วยตานะใช้ยาวมากอ่ะขอดูปียางแป๊บหนึ่ง ยางสัปดาห์ที่ สี่สิบเก้า ปลายปี สองพันยี่สิบ นะก็น่าจะเปลี่ยนมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองก็คือยางใหม่สุดๆเลยนะครับผมเอาไปใช้ต่อยาวๆผมบอกเลยแค่ยางก็คือคุ้มมากๆแล้วนะถัดมาเลยนะครับมาดูที่กระจกมองข้างกระจกมองข้างคันนี้จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับกระจกมองข้างเนี่ยก็จะสีเดียวกับตัวรถด้วยนะดูสวยงามมากๆนะแล้วก็ตรงช่องนี้นะครับด้านกระจกมองข้างตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้ผมชอบ feel ของเขามากเพราะเวลาที่เราขึ้นไปขับขี่นะครับเราจะรู้สึกว่ามันมีทัศนวิสัยที่ทำให้เรารู้สึกแบบ relax โล่งโปร่งนะเพราะดูการดีไซน์ของเขาเนี่ย Honda Freed มันเหมือนการขับแบบ มินิแวนที่แบบเวลา feel การมองไปด้านหน้ามันจะแบบโล่งนะสบายตามากๆนะครับผมถัดมาเลย นี่ครับด้ามจับประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะรวมถึงคันนี้นะครับเป็นกุญแจรีโมทด้วยนะครับปลดล็อกและล็อกรถจากกุญแจได้รวมถึงที่กุญแจเนี่ยนะครับสามารถเปิดประตูสไลด์ด้านหลังได้ทั้งสองฝั่งนะแล้วพิเศษกว่านั้นประตูสไลด์ทั้งสองฝั่งเนี่ยมันช่วยเรายังไงได้บ้างนะครับเวลาที่เราไปจอดรถในที่แบบที่คับแคบใช่ไหมโดยเฉพาะเข้าห้างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับพื้นที่ด้านข้างอาจจะไม่ได้เหลือเยอะประตูคนขับอาจจะลงยากใช่ไหมครับแต่ประตูสไลด์เนี่ยไม่เหมือนกันประตูสไลด์มันไม่กินพื้นที่เราสามารถเปิดปุ๊บเราเดินลงได้ง่ายได้มากๆแล้วคันนี้ทั้งสองฝั่งนะเจ๋งสุดๆนะคุ้มใครได้คุ้มแล้วดูการทำงานของประตูสไลด์นะครับ รถเข้าใหม่ก็จริงนะ ประตูสไลด์ไม่มีสะดุดอะไรเลยนะครับใช้งานสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือรถเข้าใหม่นะครับย้ำนะรถเข้าใหม่นะครับผมโอเคมาดูระบบ safety ของเขากันดีกว่านะครับ มาดูกัน อันนี้ไม่ได้เตรียมมาก่อนนะผมบอกก่อนนะ ถ้ามีเด็กขึ้นรถจะเป็นยังไง เห็นไหม ให้ดูอีกทีหนึ่งมีเด็กขึ้นรถจะเป็นยังไง ประตูปิดอยู่เด็กขึ้นรถเห็นไหมประตูไม่ได้ชนแรงมากนะครับผมมันช่วย safety สุดๆเพราะฉะนั้นเวลาที่มีลูกน้อยเนี่ยเวลาขึ้นลงรถเรากลัวว่าเขาเป็นอันตรายไหมนะผมบอกเลยนะครับไม่เป็นอันตรายแล้วก็ไม่เจ็บด้วยโอเคไปดูด้านหลังรถกันดีกว่านะครับ ที่ด้านท้ายของ Honda Freed เนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยนะว่ามันเป็นเอกลักษณ์สุดๆนะครับผมแต่ว่า นี่เราอยู่ในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วเนาะ มันยังดูไม่ล้าสมัยนะยังเข้ากับยุคสมัยสุดๆนะขนาดนี่เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับผมอ่ามาดูกันนะครับด้านหลังเนี่ยกว้างใหญ่มากทัศนวิสัยเวลามองออกมามาดูโล่งโปร่งสบายแล้วสังเกตนะเวลาที่แบบ รถมันดูสูงๆใช่ไหมข้างใน headroom ตอนขับรถก็เหลือเช่นกันนะครับผมมาดูไฟท้ายนี่นะครับไฟท้ายก็มีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็พอดีนะคนขับตามมาก็ยังมองเห็นเราอยู่นะครับผมแล้วก็นี่นะครับกระจกบานใหญ่ๆเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูดีกว่า นี่ฝาท้าย ดูนะสังเกตนะ มันจะมีบุ่มๆอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็คือที่เปิดจะอยู่ตรงที่มันทำสัญลักษณ์บุ่มๆไว้ให้นะครับผมนี่นะครับบุ่มๆตรงนี้นะถ้าจะเปิดฝาท้ายที่เปิดฝาท้ายจะอยู่ใต้ตรงนี้มันจะมีสัญลักษณ์อยู่นะครับผม ปึ๊บนี่ฝาท้ายแม้จะไม่ใช่ไฟฟ้าแต่เห็นไหมไม่ต้องออกแรงเลยเพราะว่าโช้คต้นใหญ่ของเขาทั้งสองฝั่งช่วย support เราได้เป็นอย่างดีนี่นะครับ เบาะแถวสามใช้งานได้จริงนะเบาะแถวสองกับแถวสามเนี่ยผมบอกนะไม่ใช่เป็นเบาะที่แบบนั่งได้สามคนนะครับเป็นเบาะได้นั่งสอง สองเพราะฉะนั้นรถคันนี้จะเป็นการนั่งสอง สอง สองเนาะก็โดยสารหกคนกำลังดีนะครับผมมาเดี๋ยวผมพับเบาะแถวสามให้ดูนะครับผมเบาะเป็นการพับขึ้นไปด้านข้างนะดึงขึ้นมาแล้วก็นี่นะครับเขาจะมีตัวเกี่ยว สำหรับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยผมบอกเลยนะขนของไปขายอะไรเงี้ยคันนี้ตอบโจทย์นะครับแล้วก็สาวกชาวปั่นจักรยานใช่ไหมจักรยานขึ้นได้สบายๆนะรวมถึงจะใช้ นั่งโดยสารก็ได้เพราะว่าแถวสามก็มี belt ให้มาด้วยนะครับผมแล้วก็มาดูนี่ สภาพพรม นะครับพรมเนี่ยใหม่มากๆนะดูนะสภาพพรมสวยๆนะเนี่ยสภาพที่แท้จริงของรถคันนี้นะครับผมใครได้ไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในตัวรถว่าเจ้าคันนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับผมและสภาพรถเข้าใหม่เป็นยังไงตามผมมาเลยครับโอเคตอนนี้ผมอยู่ภายในตัวรถแล้วเลขไมล์อย่างที่ผมบอกเลย เหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะ สภาพรถมันบ่งบอกเหมือนกันว่าเหมาะสมเพราะว่าทำไมใหม่มากๆอ่ะเริ่มที่เบาะเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ ดูไม่มีคราบ ไม่มีรอย ไม่มีการฉีกขาด ไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำ perfect ไหมผมบอกเลยนะ ใครหาอยู่รีบนะ เพราะรถคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะ สังเกตพวกขวดน้ำยังมีอยู่เลยนะครับ มีรอยเปื้อนนิดเดียว ซึ่งทำความสะอาดแป๊บเดียวก็ออกนะครับผม สภาพคอนโซลดูนะครับ คอนโซลจะเป็นคอนโซลพลาสติกนะ แต่สภาพใหม่มากดู แล้วก็คาดด้วยสีเงินคั่นใช่ไหมแล้วตรงนี้มันเหมือนแบบ ผมชอบตรงที่ว่าถ้าสมมุติเราต้องเขียนอะไรเราเอามาวางบนนี้ได้ แล้วก็ที่มีที่วางแก้วด้วยมันดูแบบ มันดูใช้งานได้มีที่วางของนะครับผมวิทยุนะครับนี่นะครับเสียบ ยู เอส บี ได้เนาะแล้วก็ถัดลงมานะครับผมนี่แอร์เป็นออโต้แล้วนะครับผมแอร์ออโต้ของเขาเนี่ยก็ต้องบอกนะครับ ปรับทิศทางของลมได้นะครับผมแล้วก็มีฝ้าหน้าฝ้าหลังนะไล่ฝ้านะครับ เวลาที่ไอ้น้ำขึ้นนั่นแหละนะหมอกเขาเรียกอะไรนะฝ้าขึ้นกระจกแล้วมองไม่ชัดมีทั้งหน้าทั้งหลังเลย แล้วก็ถัดลงมาตรงนี้พิเศษสุดๆ ก็งงตอนแรกว่าเป็นอะไรดึงออกมาเป็นที่วางแก้วอีกแล้วนะครับ ที่วางแก้วคันนี้ให้มาเยอะมากๆเหมือนกันนะครับผมแต่ก็ต้องแข่งกับผู้โดยสารนะว่า อันนี้จะเป็นของใครนะครับผมโอเค ด้านล่างก็มี power outlet นะ ถัดมาเลยไปดูกันที่ที่ผมบอกกระจกด้านข้างตรงนี้มันทำให้รู้สึกแบบมองโปร่งโล่งสบายดูแบบไม่มีอะไรมาขวางสายตาเรานะครับผม แล้วก็ถัดมานะ ประตูสไลด์ทั้งสองฝั่งนะครับ มีปุ่มเปิดปิดอยู่ทางด้านขวานี้เลย กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้าด้วย แล้วก็กระจกเนี่ยเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะ แต่ออโต้ฝั่งเดียวก็คือฝั่งคนขับนะครับผม แล้วก็ แอร์แบ็กนะครับจุดระเบิดสองลูกมีมาให้ เพราะฉะนั้นความปลอดภัยก็สบายใจหายห่วงนะครับผม เออแล้วผมลืมบอกผมชอบอีกอย่างหนึ่งของรถคันนี้ก็คือนี่ มันเป็นที่วางแขน เวลาเราขับรถแล้วเรามีที่วางแขนมันก็จะรู้สึกแบบสะดวกสบาย แล้วก็อีกเรื่องที่ผมบอกเวลาจอดรถแคบๆใช้กลัวลงรถไม่ได้ใช่ไหมครับ ตรงกลางมันเป็นช่องว่างนะ ถ้าเราเปิดประตูลงไม่ได้ใช่ไหมเปิดประตูสไลด์แล้วไปเดินลงประตูสไลด์ก็ได้นะครับผมคนข้างหน้านะ โอเค หลายๆคนคงอยากเห็นนะ part ที่อยากรู้ที่สุดของรถคันนี้ก็คือการนั่งเบาะหลังนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปนั่งเบาะหลังนะครับผมตามผมมาเลยครับ ขออนุญาตนะครับ ขึ้นไปนั่งเบาะหลังนะครับ ขออนุญาตเปิดประตูแบบสไลด์หล่อๆเลย โอเค ขึ้นมานั่งกันอู้อะไรเนี่ย ที่ดึงเบาะไปข้างหลังพลาสติกยังไม่แกะนะทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่ Honda Freed เป็นรถที่ไม่ได้สูงมากแต่มีที่ดึงให้ขึ้นรถคิดดูแล้วกัน Honda เขาใส่ใจนะครับ ผู้บริโภคขนาดไหนนะโอ้โหว่าแล้วทำไมคนหากันเยอะ นั่งสบาย <laughs> นั่งสบายมาก ดูดิ แบบ อืมผมเข้าใจแล้ว โอ้โห อะไรครับเนี่ย headroom อย่างที่ผมบอกนะ ที่เรามองจากทางด้านท้ายที่มันมีพื้นที่เหลือเยอะๆ เหลือเยอะจริงๆ ไซส์ผมความสูงผม headroom เหลือสองกำปั้น ซึ่งถือว่าเหลือเยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยรีวิวรถมาแล้วมั้งถ้าพูดตรงๆนะครับผมอ่ะมาดูสภาพกัน เบาะคันนี้ผมดึงมาให้ดูเลยดีกว่า เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ ไม่มีคราบไม่มีรอย ไม่มีการฉีกขาด ไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำนะครับ แต่ก็ ดูเก่าไปตามกาลเวลา แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวเราทำความสะอาดนะ ลูกค้ามารับรถเนี่ยรับรองออกไปประทับใจแน่นอนนะครับผม ถัดมาเลยนะครับผม ด้านหลังก็จะมีช่องแอร์ให้มานะครับ ช่องแอร์ก็สามารถปรับระดับได้เป็นไง ลมแรงนะหรือจะปิดทิ้งไปก็ได้ แล้วก็หลังเบาะก็มีที่แขวนถุงลูกชิ้นนะครับ แต่ว่าอันนี้สเปคเขาบอกว่ารับได้สามกิโลกรัมเท่านั้น แต่ถุงลูกชิ้นผมเชื่อว่าสักโลหนึ่งก็กินไม่หมดแล้วนะครับผม โอเคนะ ข้างหลังยอมรับว่านั่งสบาย มีที่เท้าแขนมาให้ของแต่ละคนนะ ผมคิดว่าไอ้ตัวนี้แหละคือตัวที่แบบมันดูพรีเมียมจริงๆ เหมือนเราได้แบบได้นั่งรถตู้หรูๆนะครับ แต่ว่ามันอยู่ในไซส์ที่เรียกว่าคนขับขับสบายนะครับผมไม่ได้แบบ กว้างใหญ่เกินไป รถขนาดนี้แต่ผู้โดยสารได้นั่งสบายคุ้มมากๆ เดี๋ยวผมพาไปดูสภาพห้องเครื่องแล้วไปดูโครงสร้างรถคันนี้กันดีกว่าว่า โครงสร้างรถคันนี้เดิมหรือโดนนะครับผมใสไม่ใสตามผมมาเลยครับมาครับมาดูสภาพห้องเครื่องนะรถเข้าใหม่นะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยซีซี หนึ่งร้อยสิบแปด แรงม้านะครับผมมาดูกันนี่นะครับห้องเครื่องเดิมๆเข้ามาใหม่เห็นไหมแห้งๆเดิมๆไม่มีคราบรั่วซึมของน้ำมันไม่มีคราบเขม่าใดๆนะแต้มสีมาร์กสีจากโรงงานยังมีให้เห็นอยู่มาดูสภาพโครงสร้างกัน น็อตฝากระโปรงไม่เคยถูกแกะขันไขนะครับไล่ขึ้นมารูกลมๆซิลิโคนสวยๆไล่ขึ้นมารูกลมๆ label หนึ่ง สองครบนะครับผมไล่ขึ้นมาบาร์โค้ดก็ครบนี่สามนะครับผมนี่รูกลมๆนะ mark ทุกอย่างครบสวยมากนะครับ label ที่สี่นะครับผมสวยๆเลยนะครับผมนี่นะครับ คันนี้เดิมจัดๆด้านข้างก็ไม่เคยถูกแกะนะครับผมคันหน้าที่ยึดระหว่างนะครับอุปกรณ์นะครับไม่เคยถูกแกะนะครับผมคันนี้โครงสร้างสวยสุดๆรถเข้าใหม่ผมบอกแล้วใครหาอยู่รีบเลย นะครับผม โอเคดูได้เลยนะครับตั้งแต่สีข้างขึ้นมา สวยเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะคันนี้โครงสร้างเดิมมากๆนะครับผมเดิมสุดๆเดิมจัดเลยนะครับผมอ่ะไล่ต่อมานะครับมา โอ้โหมา เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆนะไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะครับคันนี้นะครับโครงสร้างเดิมสุดๆนะครับผม โอเค ดูตรงไหนได้อีกนะ อ่านี่นี่เม็ดอาร์คนี่นะครับประตูด้านหลังนะครับผมสวยๆข้างในเห็นไหม คมๆชัดๆนะคันนี้นะเดิมสุดๆนะครับผม โครงสร้างฝาท้ายล่ะจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่ะมาดูด้านข้างถึงจะเห็นน็อตฝาท้ายไม่เคยถูกแกะคันไขใดๆนะไล่ไปเลยไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะครับผม ฝั่งนี้ ก็ไม่เคยถูกแกะนะครับผมสวยๆเลยนะโอเคนะแล้วก็มาดูซิลิโคนไล่มาไล่มาไล่มา ไล่มาเลยนะครับไล่มาเลยนะครับไล่มาเลยนะครับผมเม็ดอาร์ตรงนี้คมๆชัดๆนะครับผมผมขออนุญาตจิกให้ดูนะครับสองรอยนะ หนึ่งสองนะครับนี่นะครับ สวยนะครับผมคันนี้โครงสร้างเดิมๆเลยนะครับผมยังไม่จบมาดูตรงนี้กันต่อนะครับ โอเค เป็นไงนี่นะครับ เม็ดอาร์คมๆสวยๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆนะคันนี้โครงสร้างเดิมมากๆนะครับผมมาต่อกันเลยนะครับผม โอเค มาไล่มานี่ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมคมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังนะครับผมโอเคไล่ไปดูตรงในซอกกันต่อนะครับ ในซอกเป็นยังไงเห็นไหมคมๆชัดๆทุกจุดนะคันนี้สวยๆเลยนะครับผมอ่ะต่อมาดูตรงนี้ที่ผมบอกนะครับพลาสติกนะตัวดึงเบาะยังไม่เคยถูกแกะทั้งสองฝั่งนะครับผมสวยสุดๆนะ เหลือประตูบานสุดท้ายนะครับผมซื้อรถกับวิสารออโต้คาร์นะครับรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมถ้าเจอเรารับซื้อคืนเต็มราคานะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ดูรถไม่เป็นนะครับผมแนะนำส่งคลิปให้เพื่อนดูเลยนะครับนี่นะครับสิ่งต่างๆที่ผมอธิบายอยู่ตรงนี้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่นะครับแล้วถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็รบกวนกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะสวยนะคันนี้สวยทั้งคันเลยชอบนะครับผมและขั้นตอนสุดท้ายทดลองขับไปดูกันว่าเจ้าคันนี้สมบูรณ์ดีไหมนะครับตามผมมาเลยครับไปครับทดลองขับกันนะเกียร์ออโต้ขับง่ายจับถนัดเลย โห feel ขับมันแบบโล่งโปร่งสบายมากเลยผมชอบนะมันดูแบบ relax มากๆมันดูไม่อึดอัดเลยอ่ะ โอ้พวงมาลัยใช้ง่ายนะ เนี่ยพวงมาลัยไม่หนักนะครับคุณผู้หญิงขับได้นะคุณแม่ที่มีลูกๆน้อยนะต้องการหารถแบบสไตล์นี้อยู่นะผมก็แนะนำเลยนะ Honda Freed เป็นรถที่น่าสนใจมากๆคันหนึ่งนะครับผม ส่วนอัตราการกินน้ำมันเนี่ยผมอยากให้เป็น แล้วแต่บุคคลเนาะว่าใครนิสัยการเหยียบคันเร่งเป็นยังไงนะ ขับดีๆก็สิบกว่าโลลิตรสบายๆเลยนะครับ โอเควงเลี้ยว เป็นรถที่ขับง่ายคันหนึ่งนะครับผม เหมือนเรานั่งโซฟาที่บ้านแล้วขับรถอะถ้าพูดตรงๆนะ เออ feeling ดีนะเมื่อกี้ผมขึ้นเนินลงหลุมอะไรเนี่ยไม่มีเสียงช่วงล่างใดๆนะครับ ถือว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะใครหาอยู่ผมแนะนำเลยนะครับผมคันนี้นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับรถเข้าใหม่ของวิสารออโต้คาร์ของเรานะครับสิ่งที่ท่านเห็นทั้งหลายนะที่มันไม่เรียบร้อยไม่ได้เกี่ยวข้องกับโครงสร้างเป็นแค่ ร่องรอยที่ต้องทำความสะอาดบ้างนะครับ วันที่ลูกค้ามารับรถรับรองเดี๋ยวเราเก็บสปาทำความสะอาดให้รับรองเหมือนใหม่ถูกใจลูกค้าแน่นอนนะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับ รถที่ผมเอามารีวิววันนี้จะเป็น Honda Freed หนึ่งจุดห้า E ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เลขไมล์ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้น ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ใครหาอยู่ต้องรีบเลย รถครอบครัวสเปคดีๆ อย่างนี้ประตูสไลด์สองฝั่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วมาดูกันว่ารถคันหน้าผมจะเอาอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆดูสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม.